ไม่พอนะคะพวกเรายังมีเซอร์ไพรส์ที่จะบอกทุกคนนะคะใช่ค่ะแล้วพบกับเราแฟนนิดแฟนอคอนครั้งแรกของพวกเราค่ะวันที่8สิกหาคมปีนี้